สวัสดีทุกคนนะครับ มาพบกับคุณพ่ออีกแล้วนะครับใน Crazy Daddy's Things นะครับ วันนี้มาพบกับเกม Call of Duty Mobile ที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะฮะ จากรอบที่แล้วนะฮะ คุณพ่อยังมันกับ 10v10 Shipment ไม่หายนะ เดี๋ยวก็เลยอยากจะมาเล่นกันอีกรอบนะฮะ เพราะว่ายังเหลือเวลาอีก 1 วันกับอีก 17 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวถ้าหมดแล้วไม่รู้ว่าจะได้เล่นอีกเมื่อไหร่นะ ก็เลยจะ กลับมาเล่นให้ดูอีกกันอีกรอบหนึ่งนะ โอ้ เริ่มเลยนะ Team Deathmatch อาวุธเดิมนะครับ มาเป็นช็อตกันกับมีดพกนะฮะ ตามสไตล์ของคุณพ่อนะ มา ลุยกันตรงกลาง เอ้ย โดนเขาโดนเรานะ อุ้ย สูงไปสูงไป นี่แน่ อุ้ย โดนข้างหลัง แหม นี่เลียงได้ไหม ได้ไหม ได้อีก ถอยหลังหน่อยยิงต่อ โอ้ย ไม่ตายนะ เอ้ยระเบิดระเบิด โอ้โห หลบไม่ทัน เห็นแล้วนะ กำลังหลบระเบิดอยู่นะ ไม่ทันนะ อ้าว ไม่ตายเลยทีนี้ ไม่ตายเลย ระเบิดอีกแล้วโอเค หลบหลบหลบไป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  เอ้ย แหม หลบแล้วนะ แต่ไม่ทันนะ รู้สึกว่าตรงกลางนี่จะมันมากเลยนะ เพราะว่ามากันเยอะมากอย่างนี้นั่นเอง พอต้องถอย ถอยแล้วก็ยิงนะ โอ้กระสุนหมดนะ หลบนิดนึงหลบนิดนึง โอเค เติมแล้วก็ต่อเลยนะ มุมไหนดี เลือกมุมดีๆนะ โอ้ ต้องเลือกมุมที่ หลบได้ด้วยนะ อ้าวนั่นเพื่อนเรา
Friendly care package inbound.
เออ
Friendly hunter killer drone deployed.
นี่นะ
Sentry gun deployed. UAV online.
โอ้ไม่ตายนะ โอ้ตรงนี้เต็ม
Recon standing by.
แม่
Repeat, UAV recon is standing by. Predator missile inbound. UAV online.
โอ้ โอ้ยไม่โดนนะ แม่พลาดอีกแล้ว เดี๋ยวคุณพ่อขอใช้ปืนกลนะ โอ้ตรงนี้เต็มเลย
UAV recon ready for deployment.
แม่ใช้จนหมดนะ อุ้ยไม่โดนอุ้ยไม่โดนเอ้ย
Sentry gun ready to deploy. Warning, friendly nuke stealth chopper on standby.
เขาบอกว่าเป็นของฝั่งเราหรือของฝั่งคู่แข่ง ของฝั่งเรานะฮะเรียบร้อยตายหมดทุกคนแน่นอน กวาดไปเลยนะอุ้ย เดี๋ยวนะ โอเค
Standing by.
เดี๋ยวคุณพ่อซ่อนอันนี้ไว้ตรงนี้นะอันนึง
Sentry gun deployed. Friendly sentry gun deployed.
โอ้โหสองมุมเลยนะ อยู่ในนั้นของคุณพ่ออันนึงอะเพื่อนเราตั้งไว้ใกล้ๆกันนะโอ้ โอเค
UAV online.
เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้อีกอันนะฮะ sentry gun นะปล่อยเครื่องบินไปด้วยอ้าว เอ๊ะทำไมชอบเรียกเครื่องบินนะเป็น chopper นะ โอเคเป็น VTOL มาก่อนนะของเพื่อนเรามาก่อนนะไม่เป็นไร ให้เขาไปก่อนนะของหนักไปก่อนก็ดีนะ
Hunter killer drone deployed.
เดี๋ยวเรารอเขาจบเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวคุณพ่อจะปล่อยเฮลิคอปเตอร์ไปนะ
Recon ready for deployment.
โอ้รอบนี้ อุ้ยโดนยิง
Keep on them. We're winning this one.
อยู่ไหนอีกนะ โอ้
UAV online.
โดนกวาดไปหมดเลยนะ
Ready to deploy.
จบแล้วอดใช้ <laughs> เฮลิคอปเตอร์เราอดใช้เลยนะ มา
Enemy contact.
โอ้ยังได้นะ MVP นะเป็นของเราอยู่นะ
Mission accomplished.
มา รอบแรกผ่านไป คิวไป 45 นะฮะ คนที่2เนี่ยน่าจะ ใช้ VTOL นะฮะได้ไป 64 มา ลุยกันต่อรอบ2นะ โอ้ ทีมเดธแมทอีกแล้ว เดี๋ยวรอบนี้คุณพ่อจะเพิ่มลูกเล่นไปหน่อยนะเดี๋ยวเราจะใช้แต่ มีดอย่างเดียวนะเดี๋ยวเราจะใช้มีดสั้นอย่างเดียวเลย นะ เปิดมาปุ๊บเดี๋ยวใช้มีดวิ่งแทงอย่างเดียวนะดูว่าเราจะเป็นยังไงนะ
Contact with enemy!
เอาแล้ว
Team Deathmatch.
ส่วน อาวุธเสริมนี่คุณพ่อก็จะกดเหมือนเดิมนะถ้ามันขึ้นมานะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะได้กดหรือเปล่านะเดี๋ยวใช้มีดนี่ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ โอ้ยเกือบได้นะ โอ้ มามีดอย่างเดียวมีดอย่างเดียว อุ้ยระเบิด โอ้ยนึกว่าหลบทัน แหม โดนระเบิดเฉย ไปแล้วหนึ่ง เอ้ยไม่โดนเอ้ยสองสาม มาทำตามสัญญานะมีดอย่างเดียว
Hostile hunter killer drone inbound.
โอ้โหกำลังจะฟันนะ เอาโดนเหมือนกันโดนมีดเหมือนกันนะ นี่แน่
Hostile sentry gun in your AO.
เอา ฟันแล้วไม่ทันนะ เอาดวลมีดกันแพ้นะฮะคนนี้เร็วนะ ได้เลยได้เลย อ้าวไม่โดนซะงั้น โดนปืนกลเซนทริกันนะ เออ คนนี้นี่เองที่เล่น จะบอกว่าเล่นแบบเดียวกับเรานะ
Be advised, hostile sentry gun spotted.
โอ้
Enemy sentry gun has been destroyed.
ทำแต้มไม่ได้เลย แต่ เราก็จะเล่นต่อไปแบบนี้นะ
Hostile hunter killer drone inbound. Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
พวก เดียวกันนั่นเอง
Enemy sentry gun has been destroyed.
โอ้ยโดนยิงข้างหลัง นี่ โอ้ย โดนยิง ระเบิดนะ
Hostile hunter killer drone inbound.
เอ้ยโดนแน่นอนนะแบบนี้ นี่
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
โอ้ย กำลังจะแทงคนที่สองนะ แม่กำลังเปลี่ยนจากปืนเป็นมีดโดนแทงนะ นี่นะ โอ้โหโดนยิง รัวเลยนะ
Friendly airstrike incoming.
นี่นะอุ้ย นี่
Hostile hunter-killer drone inbound. Friendly hunter-killer drone deployed.
อยู่ไหนอีก
Hunter-killer drone
โอ้ย โดนผู้หญิงใส่หมวกอีกแล้ว โอ้เมื่อกี้ต้องเลี่ยงนะเขาปล่อย เป็นแมลงโดนนะ เอ้ยผู้หญิงใส่หมวกนะฮะโดนอีกแล้ว แม่ โอ้ยโดนอะไรสักอย่างโดนไฟไหม้นะ ทำให้เดินช้าลงนะ โอ้ยเต็มเลย
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound. Friendly hunter-killer drone deployed.
อุ้ย
Hostile sentry gun in your AO.
โอ้ยโดนคนเดิม <laughs> แม่แสดงว่าเราใช้อาวุธนี้สู้เขาไม่ได้นะ แต่ก็จะพยายามต่อไป
Hostile hunter-killer drone inbound.
โอ้ย
UAV online.
โอ้ยโดนอะไรอ่ะ
Advised, hostile hunter-killer drone inbound.
แหม โอ้ย เซนที่กันอีกแล้ว
Inbound.
โหโดนยิงเต็มหลังเลยนะ โอ้มันอยู่ตรงนี้ ก็ ไม่น่าเสี่ยงกับมันนะ
Online.
โอ้ยกำลังหันไป แม่
Advised, hostile hunter-killer drone inbound.
กำลังจะแพ้แล้วนะ นี่โดนแน่นอนเอ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ
Hostile hunter-killer drone inbound.
โอ้ โห เอาให้ได้อ่ะเอาให้ได้อ่ะหนี ดวลจากคนนี้ แม่ ห่างกัน25คิว อาวุธอะไรอ่ะระเบิดเหรอ อ๋ออันนี้แหละ เป็นไฟเนาะ อันนี้คุณพ่อไม่เคยใช้นะไม่เคยเห็นด้วย ดูที่ว่าใช้มีดไปทั้งหมดกี่ครั้งนะฮะ อันนี้ไม่มีคะแนนเราแน่นอนนะ
Defeated. Don't let this happen again.
โอ้ได้25นะฮะ คนแรก36 31 25มารอบสุดท้ายเล่นแบบปกตินะฮะ มาดูกัน ทีมเดสแมทอีกแล้ว เดี๋ยวครั้งนี้จะเล่นแบบปกตินะจะตั้งใจเล่นที่สุดละรอบสุดท้ายของเรานะ
Team Deathmatch.
มา ลุย เราวิ่งไปตรงกลางเหมือนเดิมนะเพราะว่าคนจะเยอะมาก
Taking the lead.
นี่แน่อุ๊ยอยู่ฝั่งนี้แล้ว โอ้โห คุณพ่อสรุปได้เลยนะว่า ปุ่มกดนี่หน่วงแน่นอนนะ ทดสอบแล้วกดแล้วมีการหน่วงนะแต่ว่า ก็ นะ ก็ เล่นไปนะหน่วงๆนี่แหละนะ เพราะคนอื่นก็คงหน่วงเหมือนกันนะ
UAV online. Friendly sentry gun deployed. Enemy contact! Hunter killer drone deployed. Sentry gun ready to deploy.
โอ้ ขอหลบมุม อุ้ยทำไมไม่โดนล่ะ
Spotted. Stealth chopper on standby.
มา อ๋อวางตรงนี้ดีกว่านะ อุ้ยติดเอารีบวางสิ ออกมาแล้วจะได้ยิงเลยนะ ขอใช้เครื่องบินมา โอ้ย นี่แน่
Heads up. Enemy UAV spotted.
โอ้หมดเลยนะ
Enemy in sight! UAV recon ready for deployment.
อุ้ย
UAV online.
ยังกดไม่ได้นะต้องรอ เฮลิคอปเตอร์ลำเดิมเรานะ บินจนครบรอบนะ โอ้ยโดนยิงแล้ว คอปเตอร์เรายังอยู่นะ ต้องรอสักพักนะ ไม่รู้ว่าไม่ได้ดูเลยนะว่าคอปเตอร์เราเก็บไปกี่ลาวกี่คนนะ หมดไปละเดี๋ยวขอ นะฮะ อ้าวมาใหม่ของคนอื่น โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้เขาวางไปก่อนนะ อุ้ยระเบิด
Standing by.
โอ้ยเกือบไม่ทันนะวิ่งหนีไม่ทันเลย เอ้ย อุ้ยระเบิดอีกแล้วระเบิด
UAV online. Sentry gun deployed. Sentry gun ready for deployment.
โอเค sentry gun อ้าวกดผิด อ้าว ถ้างั้นนะ จะกด sentry gun กลายเป็นกด copter นะฮะโอเค วางไว้นั่นแหละ โอ้ยิงรวดเลยนะฮะ โอ้ chopper ของแต่ละคนทำงานใหญ่เลยนะฮะ คุณพ่อเลยยังไม่มีคิวแทรกเลยนะ
Recon ready for deployment.
โอ้โห เละได้ใจเลยนะตอนนี้
Sentry gun ready to deploy.
อ้าว sentry gun อีกนะฮะเดี๋ยวเอากดผิดอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวโดนยิง
Sentry gun deployed.
ขออันนี้แล้วกันนะ มา
UAV online. UAV recon standing by.
ขอวาง sentry gun อีกรอบนะฮะ
Standing by. Friendly sentry gun deployed. Friendly hunter killer drone deployed. Sentry gun ready for deployment.
โอ้โหได้ sentry gun อีกแล้วนะฮะได้บ่อยมากเลย วาง
Hunter killer drone deployed.
copter ไม่มีคุณพ่อจะวางแล้วนะ วางได้สักทีนะ ไม่มีล็อกให้ลงเลยนะ โอ้ตรงนี้เยอะมากโอ้
UAV recon ready for deployment. Keep on them.
โอ้ตอนนี้ยิงเละเทะเลยนะ โอ้ ยิงจนกระสุนหมดนะตอนนี้ โอ้โห โอ้กระหน่ำมากนะรอบนี้ เป็น sentry gun ของเพื่อนเรานะ โอ้ยังได้ที่หนึ่งนะ
Nice work. Well done.
โอ้แมตช์นี้นี่เละมากนะ ยิงไม่ยั้งเลยคิวไป60นะ แม่ลีหมิงนะฮะคนที่2 72นะ โอ้แต่ทีมอีกทีมนี่ทำอะไรไม่ค่อยได้นะ17 11นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 10v10 ในรอบนี้นะครับ ในแมป Shipment นะฮะก็ เละเทะสุดๆนะฮะรอบนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปของคุณพ่อนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับในช่อง Crazy Daddy's Things นั่นเองนะฮะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับวันนี้บ๊ายบาย